เรื่องสั้น ความตายของภังคี ตอนที่ 2 ในท้องพระโรงเมืองบาดาล พญานาคศรีสุทโธผู้เป็นพ่อเมือง และบิดาของภังคี ประทับบนบัลลังก์ที่แกะสลักจากมณีสีเขียว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความสงสัย ดวงตาคมดั่งประกายอัญมณีจับต้องเสนาที่คุกเข่าอยู่เบื้องล่าง บอกข้ามาเถิด ภังคีลูกของข้าต้องจบชีวิตลงด้วยเหตุใดกันแน่ เสียงของศรีสุทโธหนักแน่น แต่แฝงไว้ด้วยความเจ็บปวด เสนาผู้ซื่อสัตย์ก้มหน้าลงต่ำ ก่อนจะค่อยๆ เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้าแต่ท่านพญาศรีสุทโธ โอรสของพระองค์สิ้นชีวิตลงเพราะลูกศรที่พุ่งทะลุทรวงอก เขาได้แปลงร่างเป็นกระรอกขาวไปแอบมองนางไอ่บนกิ่งไม้ข้างตำหนักพะยะค่ะ ศรีสุทโธนั่งนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังกลั้นความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามา ดวงตาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ใครกันเป็นผู้ปลิดชีวิตลูกของข้า ศรีสุทโธคำราม เสียงของเขาดังก้องสะท้อนราวกับแผ่นดินกำลังสั่นไหว เสนาสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังคงเล่าเรื่องต่อด้วยความระมัดระวัง ผู้ที่ยิงลูกศรใส่โอรสของพระองค์นั้น เป็นคนของพญาขอม โดยคำสั่งของหญิงสาวชื่อนางไอ่คนนั้น ศรีสุทโธหลับตาลง ลมหายใจหนักหน่วง ราวกับกำลังสะกดกลั้นพายุอารมณ์ที่กำลังปะทุปะทั่งอยู่ในใจ ลูกของข้า เขารู้หรือไม่ว่าการฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อแม่จะนำมาซึ่งชะตากรรมเช่นนี้ เสนาพยักหน้าเล็กน้อย ท้าวเธอรู้ดี เขาเคยเอ่ยรำพึงถึงความผิดของตนในวาระสุดท้าย เขาร้องไห้คิดถึงพระองค์และพระมารดา พร้อมทั้งตั้งคำอธิษฐานพะยะค่ะ คำอธิษฐาน ศรีสุทโธขัดขึ้นทันที เขาอธิษฐานว่าอย่างไร ไหนบอกมาสิ เสนาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสลด ภังคีได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ร่างที่ไร้ชีวิตของเขากลายเป็นเนื้อที่มากมายมหาศาล เพื่อเลี้ยงดูผู้คนทั้งเมือง เขาปรารถนาให้ความตายของเขาไม่สูญเปล่า และให้ผู้คนได้รับประโยชน์จากการเสียสละในครั้งนี้ ศรีสุทโธเงียบงัน ใบหน้าของเขาสะท้อนความเจ็บปวด เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ลึกและหนักแน่นว่า ภังคีลูกของข้า แม้เจ้าจะขัดคำของพ่อแม่ แต่จิตใจของเจ้ายังคงงดงาม เจ้าตั้งใจจะช่วยเหลือผู้อื่น แม้ในยามที่เจ้าสิ้นลมหายใจ เขาหันไปมองเสนา ดวงตาเปล่งประกายราวกับเปลวเพลิง แต่เลือดของลูกข้าไม่ควรหลั่งลงเปล่าๆ ข้าจะไม่ปล่อยให้ผู้ที่ได้กินเนื้อลูกข้ารอดพ้นจากความผิด บ้านเมืองของพวกเขาจะต้องพังพินาศ มันจะต้องพังพินาศ เสนารีบก้มลงต่ำ ข้าแต่ท่านพญาศรีสุโธ พระองค์จะทำเช่นไรพะยะค่ะ ศรีสุโธลุกขึ้นยืน ร่างใหญ่โตของเขาทำให้ท้องพระโรงดูแคบลงในทันใด พวกเจ้าจงเตรียมกองทัพ ข้าจะนำเหล่านาคขึ้นสู่พื้นดิน เพื่อล้างแค้นให้ลูกของข้า เมืองของพญาขอมจะต้องถูกทำลายจนสิ้นซาก เสียงของพญาศรีสุโธดังกึกก้อง กองเสนาที่หมอบกราบอยู่ต่างพากันรับคำพร้อมออกไปเตรียมการทันที เสียงลมหายใจแห่งความแค้นแผ่กระจายไปทั่วเมืองบาดาล พญานาคศรีสุโธจะทำทุกอย่างเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ลูกชายของเขา นางพญานาคีผู้เป็นแม่ซึ่งเคยอ่อนโยนกลับแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา น้ำเสียงของนางกรีดลึกดุจคมศร ไม่มีสิ่งใดทดแทนความสูญเสียของเราได้ แต่เลือดและน้ำตาของพวกเขาจะตอบแทนสิ่งที่เราเสียไป กองทัพพญานาคแห่งเมืองบาดาลก็ถูกระดมพลพญานาคทั้งหนุ่มและแก่ล้วนแปลงร่างเป็นมวลน้ำที่เชี่ยวกราก พัดทะลักขึ้นสู่ผืนดินเหนือสายน้ำที่สงบนิ่งกลับเดือดพล่าน เสียงคำรามของพญานาคแผ่กระจายไปทั่วเมือง ในค่ำคืนอันสงบสุขหลังจากผู้คนในเมืองขอมได้ลิ้มรสเนื้อกระรอกขาวที่แสนโอชะ ชาวบ้านต่างพากันหลับไหลด้วยความอิ่มเอม บรรยากาศยามค่ำคืนเงียบสงบ มีเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ และเสียงจิ้งหรีดเรไรขับกล่อมโลกในยามดึก แต่ไม่นานหลังจากนั้นความสงบสุขก็ถูกทำลายลงทันที เสียงครืนครืนครืนดังมาจากใต้พื้นดิน บ้านไม้ที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นสะเทือน เหมือนถูกเขย่าจากมือยักษ์ บางหลังคาเริ่มโยกคลอนจนชาวบ้านที่หลับไหลต้องสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ชายผู้หนึ่งตะโกนลั่น ขณะที่พยายามพยุงตัวออกจากบ้านที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง บ้านถล่มแล้ว บ้านถล่มแล้ว หญิงชราร้องเสียงสั่นพลางโอบหลานตัวน้อยแนบอก ไม่นานหลังจากนั้น แผ่นดินก็เริ่มแตกออก เสียงแตกร้าวดังกึกก้องไปทั่วเมือง ผู้คนต่างพากันมองด้วยสายตาเบิกโพลงด้วยความตื่นตระหนก น้ำจากใต้ดินทะลักขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจากกรง น้ำปริมาณมหาศาลพัดพาเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ในความโกลาหลนั้นเสียงก้องกังวานอย่างน่าสะพรึงกลัวดังขึ้นจากใจกลางเมืองราวกับมาจากก้นบึ้งของโลก เจ้าเมืองขอม บาปของพวกเจ้าได้มาถึงแล้ว เสียงนั้นหนักแน่นและเยือกเย็นดังก้องไปทั่วราวกับท้องฟ้าและพื้นดินกำลังพูด พญาขอมที่รีบวิ่งออกมาจากตำหนักยืนตัวแข็งทื่อ ดวงตาจับจ้องไปยังรอยแยกของพื้นดินที่กำลังแผ่ขยายออก เสียงนั้นดูเหมือนจะพูดกับเขาโดยตรง พวกเจ้ากินเนื้อแห่งผู้บริสุทธิ์อย่างมีความสุข โดยมิรู้ถึงความเสียสละและคำอธิษฐานสุดท้ายของเขา บาปนี้จะทำให้แผ่นดินที่เจ้าเหยียบย่ำอยู่ทุกวัน กลายเป็นบึงน้ำ บึงแห่งความตาย พญาขอมพยายามตะโกนกลับด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าไม่รู้เรื่อง ข้าไม่รู้เรื่อง ข้าไม่ได้สั่งการ เสียงกึกก้องขัดขึ้นก่อนที่เขาจะพูดจบ แต่ความโลภของคนในเมืองนี้มิอาจละเว้นได้ พวกเจ้าทุกคนจะต้องชดใช้ น้ำตาของบิดาและมารดาแห่งกระรอกขาวผู้นั้น กลายเป็นสายน้ำแห่งความวิโรธที่จะกลืนกินทุกสิ่ง ในขณะนั้น ร่างมหึมาของพญานาคสองตน ปรากฏขึ้นจากสายน้ำที่ทะลักออกมาจากใต้ดิน ดวงตาของพวกมันแดงฉานราวกับไฟจากนรก พญานาคศรีสุทโธ ผู้เป็นบิดาของภังคี แผ่แม่เบี้ยสูงเหนือพื้นดิน เสียงคำรามของเขาดังก้อง พวกเจ้าเมือง จงริมรสความทุกข์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด จงจมลงสู่บาดาล พร้อมกับบาปของพวกเจ้า เสียงของเขาดังลั่นพร้อมกับน้ำที่พุ่งทะลักราวกับท้องฟ้าร้องไห้ พื้นดินรอบเมืองขอมค่อยๆค่อยๆทรุดตัวลง พร้อมกับเสียงหวีดร้องของผู้คน บ้านเรือนถล่มพังทีละหลังทีละหลัง ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะจมหายไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก เมื่อทุกอย่างสิ้นสุด เมืองที่เคยรุ่งเรือง กลายเป็นบึงน้ำกว้างใหญ่เงียบสงัด ไม่มีเสียงผู้คนอีกต่อไป เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านเหนือน้ำ ปัจจุบันเหลือเพียงตำนานอันน่าสะพรึงกลัวที่เล่าขานกันต่อมา การล่มสลายทั้งหมดของเมือง เกิดจากความตายของภังคี